สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปที่เกาะสีชัง
อีกแล้ว
อีกแล้ว <laughs> ไป เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งโน้นนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะลอย
สีอะไร
แล้วก็ข้ามไปเกาะสีสีฟังสีชัง
สีชัง
เรามาจอดรถตรงบริเวณตรงเนี้ยเขาจะมีที่ให้จอดรถ
ชิง
นะคะแต่ก็
แต่วันนี้คนเยอะ
คน
อืม รถมันเยอะ
ไม่รู้อ่ะเออนั่นแหละ แต่ก็ต้องระวังระวังหน่อย เพราะว่ามันไม่ได้แบบมีคนดูรถให้นะคะ เดี๋ยวเราข้ามไปเจอกันฝั่งนู้นค่ะ
บุยบุย ไปรอบนี้เหรอ ก็วิ่งเด็ก
วันนี้เราจะไม่วิ่งเหมือนรอบที่แล้ว เหมือนทุกๆรอบเพราะว่า
แต่เรือเขาจอดนู่นแล้วนะเขาจะออกแล้วนะเขาจะออกแล้วนะ
เพราะว่า เพราะว่า ไม่เรือเขาจอดรอเรา
อ๋อ จอดรอเราใช่ไหม
ใช่ เขาจะรอเรา
ไป
ไปค่ะ โดนล่วงมาแล้ว ตอนนี้เราถึงที่ปารีฮัทแล้วนะคะ เรามาพักที่ปารีฮัท เราถึงเวลาบ่ายโมงสี่สิบห้า
ลมแบบ
วิวดีมาก
ลมแรง
แต่ว่าทางเข้าอ่ะ ลำบาก
อย่างเงี้ย
มากๆที่สุดนะคะ
ไปหาน้องสาวไป
แต่ที่พักดี ไป น้องไปเช็คอินให้อยู่
ตรงนี้จะใกล้ๆกับตรงนี้จะเป็นเอ่อ ตกปลาตกหมึกเขา
เฮ้ยมีเค้กด้วยอยากกินเค้กเลยบ้านไม่มีกินเหรอ
ทำไมต้องดุด้วยอะ
เดี๋ยวเราจะพาชมห้องพักนะคะ ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้นะคะ
ห้องน้ำไฟ ไฟคือสว่างแบบแสบตา
เซอร์ไพรส์คือ ไฟก็จะมีความสว่างเพียงแค่นี้ นี่ แล้วก็ต้องเข้ามาข้างในอีก เอ้า
โอ้
นี่ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ เราตากผ้า มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ มองเห็นไหมอะมันมืดมากเลย
อืมมืดเออแต่เห็น
นะคะประมาณนี้ มันจะเป็นสองชั้น แต่คือเมื่อกี้มีปัญหานิดนึง
อือหือ
จริงๆแล้วอ่ะ เราจะต้องได้อันนี้ใช่ไหมแต่มันก็เหมือนกันแหละ
ห้องนอน เออมันเหมือนกัน
เออแต่เขามาก่อนแล้วเขาเข้าผิด เราก็เลย เออ มาอยู่ห้องนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการ เรื่องมากนะคะ ก็เลยมาอยู่อันนี้ เพราะว่ามันเหมือนกันค่ะ
ไปไหน
ไป เดินเล่นค่ะ
เดินถ่ายรูป
นี่ตรงมันมีห้องตรงนี้ที่เขาจะมีสระน้ำข้างหน้ามันเห็นวิวแบบชัดๆเลย ห้องที่เราอยู่อ่ะมันเท่าไหร่เธอ
พันเจ็ดครับ
ห้องห้องที่เราอยู่มันมันพันเจ็ดแล้วมันก็มีอาหารให้นะคะ แต่ห้องตัวเนี้ยก็จะแพง
อาหารเย็นกับอาหารเช้า
อัพราคาขึ้นมา
ตอนนี้เราอยู่ที่
เรามาตามรอย นี่นะคะทุกคนถ้ำทะลุเราก็จะมีถ่ายรูปตรงนู้นที่เขาถ่ายรูปอยู่ สวยนะคะทุกคนต้องมาตรงนี้ ไปอัมมี่เดินลงไปเร็ว กระโดด
มันมีหาง
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราเข้ามาอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเย็นตรงริมทะเลตรงนั้นนะ นี่เราได้โซน อันนี้คือ เอส หนึ่ง เอส หนึ่ง อันนี้คือชาบูที่เราได้มา ฟรี นะคะ สองชุด ซึ่งเขาบอกว่าไม่เยอะ แต่มันเยอะมาก
โคตรเยอะ
เขาบอกไม่เยอะเราก็เลยสั่งทะเลมาอีก แล้วเราก็สั่ง ยำ
อืม
อันนี้ยังมีอีกชุดหนึ่งด้วยนะที่ยังไม่ได้แกะ
ส้มตำ กุ้งโดนัท
กินให้หมดนะ
ได้เวลาเชฟตัวจริง
อ่ะกินก่อนชิมชิม
มันยังไม่สุก หายตัว
อ่ะล้อเล่น
สวัสดีค่ะ เช้านี้เราจะพาทุกคนไป กินอาหารเช้ากันนะคะ เขาให้กินข้าวเช้าได้แปดโมงถึงสิบโมงนะคะ อืม ตอนนี้เวลาเที่ยงเรามาเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะไป แขวนหัวใจไปถ่ายรูปตรงนั้น สรุปแล้วเราไม่ได้มากระโดดน้ำเลย ตอนแรกว่าจะมากระโดดน้ำทำคอนเทนต์ให้ทุกคนดู
ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวหนาว <laughs> โคตรหนาว
ใช่ มันหนาวมากอากาศมันเย็นมาก แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหาคาเฟ่นะคะ แล้วก็ไปถ่ายรูปตามหาดต่างๆนะคะ
บ๊ายบาย
ทำไม ทำไมโชว์คิ้ว
<laughs> ไปไปแล้วนะ
คือว่าจะพูดว่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ฝากอะไรนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เออฝากกดไลค์ด้วยนะครับบ๊ายบายอีกรอบนึง